สวัสดีครับ ผมธนาทิพย์สุขภูลผู้จัดการฝ่ายขายของ Bentley Bangkok โดยบริษัท เอเอเอส ออโต้ เซอร์วิส ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Bentley อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ผมขอแนะนำรถยนต์ Bentley Bentayga V8 Diesel สีภายนอกสี Storm Grey สีภายในสี Portland and Brunel ซึ่งเป็นรถในโปรแกรม Certified by Bentley ที่ผ่านการตรวจสอบตามมาตรฐานจาก Bentley อย่างละเอียด มาพร้อมกับโปรแกรมขยายความคุ้มครอง Extended Warranty นาน 24 เดือน และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง รถทุกคันในโปรแกรม Certified by Bentley มีเงื่อนไข Financial Program สุดพิเศษจาก Bentley Bangkok โดยบริษัท เอเอเอส ออโต้ เซอร์วิส รอท่านอยู่ สนใจติดต่อที่หมายเลข 022611050 ขอบคุณครับ